พระของหลวงปู่ไข่นี้เป็นพระที่สุดยอดมากทีเดียวนะครับซึ่งจะแสวงหากันมากมายทีเดียวเพราะว่าเป็นพระนั้น ค่อนข้างจะหาได้ยากทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นพระ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนทีนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องพระหลวงปู่ไข่สักนิดน้อยนะครับ เริ่มสร้างพระมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองสี่หกศูนย์นะครับเป็นต้นมา สร้างแต่ละครั้งจำนวนน้อยมากโดยยึดหลัก หมดแล้ว ทำใหม่นะครับ พระหลวงปู่ไข่จึงหาได้ยากมากหลวงปู่ไข่ พระปิดตาเนื้อผงคุกลัก เนื้อมวลสารมาจากผงอินทเจและก็สมุดข่อยเก่าที่มีเลขยันอักขระนะครับ และ ใบลานคัมภีร์เก่าที่หมดสภาพแล้วก็ นำเอามาเผาเป็นผงและมีใบไม้มงคล ใบมะตูมใบมะยม ใบมะขวิดและเกสรพุทธรักษา พระหลวงปู่ไข่นั้นก็มีเนื้ออยู่สองเนื้อนะครับเนื้อ ผงคุกลัก และก็เนื้อจุ่มลัก นี่ก็เป็นพระหลวงปู่ไข่ซึ่งผมนั้น ก็จะเอามาให้ทุกท่านนั้นได้ดูกันและก็ได้ พิจารณาศึกษาไปด้วยกันว่าพระหลวงปู่ไข่นั้น ท่านนั้น ก็ต้องดูที่ พิมพ์ทรงเนื้อหาของพระที่แท้จริงเนื้อหาของพระที่แท้จริงนั้นคือ ความคมความชัดเจนนะครับสภาพพระนั้นต้องเก่านะครับต้องเก่าจริงแล้วก็ พระนั้น จะมีความเก่า และพระนั้นก็มีจุ่มลักด้วยนะครับจุ่มลักนี้ก็สภาพพระนั้นก็มีทั้งปิดทองนะครับ ลักแดงลักดำนะครับซึ่งลักษณะนี้ ทุกท่านนั้นดูอยู่ก็คงจะเข้าใจนี่ก็เขาเรียกว่าหลังนูนนะครับหลังนูนนี้ก็มีสีแดงนะครับสีแดงนี้ก็เป็นลักนะครับ ลักแดงลักดำ เห็นไหมครับว่าสภาพนั้นมีความเหี่ยวนะครับเหี่ยวจริงๆนะครับนี่ก็มาดูด้านหลังกันด้านหลังนั้นก็เขาเรียกว่า ยันนูนนะครับยันนูน บางครั้งเขาก็เรียกว่ายันสี่ทิศนะครับยันสี่ทิศนี่ก็ดูสภาพ ความเก่านะครับเห็นไหมครับว่า ยันนั้นก็หมั่นลักนั้นก็โลก เนื้อของพระนั้นก็เห็นอย่าง ชัด ทีเดียว นี่ครับสภาพด้านหลังความเก่าก็เห็นนะครับ ต่อไปนั้นผมก็จะเอาองค์ที่สองมาให้ดูกันนะครับเพราะว่า องค์แรกนี้ก็จบไปแล้วก็ดูองค์ที่สองว่า องค์ที่สองนั้นพระนั้น จะมีความเก่ามากองค์นี้ความเก่าจริงๆนะครับดูนะครับว่า ปิดทองนั้นก็ปิดทองเก่าด้วย ทรงพระนั้นลักษณะพระนั้นท่านนั้น ท่านนั้นคงจะจำ ได้นะครับว่าพระปิดตาของหลวงปู่ไข่นั้น ก็ดูที่พิมพ์นะครับดูที่พิมพ์ดูที่เนื้อที่แท้จริงนะครับ เนื้อพระนั้นตอนนี้ท่านเห็นแล้วว่าจุ่มรักสีดำนั้นก็ มีความที่สวยงามทีเดียวองค์นี้นี้สวยจริงๆนะครับองค์นี้ มีทองด้วยติดทองด้วยทองก็เก่าด้วยทีนี้ก็มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนั้น ก็เหมือนกับองค์ที่ผ่านมานะครับด้านหลังเห็นไหมครับว่ายันนั้นนูนสวยทีเดียวนะครับว่าความคมของยันนะครับแล้วก็เนื้อของพระ กับสภาพพระ ที่แท้จริงนั้นก็เกิดความมัน นะครับ เก่าสวยนะครับเก่าสวยทีเดียว องค์นี้ท่านก็ดูแล้วท่านก็มาพิจารณานะครับว่าพระนั้น ก็ดูสององค์นี้แล้วก็เอามาเปรียบเทียบดูนะครับเพราะว่าหลังนูนนั้นก็มีความที่ สวยงามทีเดียวนะครับต่อไปก็จะมาพาดูองค์ที่สามกัน องค์ที่สามนี้ นะครับ จะสวยจริงๆนะครับองค์ที่สามนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนก็ดู ความเก่าเป็นหลักดูพิมพ์เป็นหลักนะครับ ทรงพระลักษณะ ลักษณะพระที่แท้จริง เห็นไหมครับ เนื้อของพระ จะเกิดความมันนะครับ ข้างๆนั้นก็มีรา เกาะเต็มไปทั่วแล้วก็มีเนื้อทองเนื้อทองนั้นก็ มีความสวยจริงๆแล้วก็เก่าด้วยสภาพพระนั้นดูแล้ว ก็สะอาดตาทีเดียวกับองค์นี้องค์นี้นั้น ท่านนั้นต้องดูแนวข้างด้วยนะครับแนวข้างนี้ก็หลังนั้นจะนูน นะครับหลังนูนด้วย นี่ก็ปิดทองนะครับ ก็ลงลักดำนะครับลักดำนั้นคือชุบไว้นะครับไม่ให้สภาพพระนั้นเสียหายนี่ก็หลังยันนะครับเขาเรียกว่ายันสี่ทิศทีเดียวเลยเห็นไหมครับสภาพด้านหลังนั้น นะครับ ทองนั้นก็หลุดลอกเหมือนกันนะครับความเก่านี้เป็นหลักเลยนะครับถ้าดูพระหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนั้น ต้องดูที่ พิมพ์ ดูที่เนื้อ ความเก่าที่แท้จริงนะครับความเก่าที่แท้จริงนั้น เราจะพิจารณาได้เห็นว่าความ ที่พระนั้นจะมีรูปร่างที่สวยงามเพราะว่าพระหลวงปู่ไข่นั้น เป็นพระที่สร้างจำนวนน้อยนะครับ สร้างจำนวนน้อยก็คงจะพบยากทีเดียว ผมเอามาให้ดูทั้งสี่องค์เลยสี่องค์นี้จะพิจารณาพระแต่ละองค์ได้เลยทีเดียว ทุกท่านนั้นดูนะครับว่าพระหลวงปู่ไข่นั้นพิมพ์ทรงลักษณะพระเนื้อพระที่แท้จริงนั้น ท่านนั้นจะพิจารณาได้เห็นว่าเนื้อของพระที่แท้จริงนั้น ท่านนั้นดูที่เนื้อหาจริงๆนะครับ ดูที่เนื้อหาจริงๆ และก็ดูพิมพ์ทรงของพระที่แท้จริงนะครับ ถ้าท่านดูทรงดูพิมพ์เสร็จ ท่านก็จะพิจารณาเนื้อหาได้ ถูกต้องทีเดียว และท่านนั้น จะ ได้เช่าหาบูชาพระหลวงปู่ไข่ได้ เพราะว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะ หาได้ยากทีเดียว นี่ก็เป็นองค์ที่สามนะครับ ต่อไปก็จะมาดูองค์ที่สี่กัน องค์ที่สี่นี้เห็นไหมครับ จะดูพระที่แท้จริงคือดู พิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์ว่าพระนั้น อายุของพระนั้นกี่ปีกี่ปี ท่านก็พิจารณาออกแล้วนะครับว่าพระหลวงปู่ไข่นั้นก็ อายุนั้นก็ มาก เนื้อหาของพระนั้นก็ต้องตามอายุของพระที่แท้จริงนะครับ พระที่แท้จริงนั้นคือ ท่านนั้นจะพิจารณาได้เห็นว่าพระนั้น เนื้อ ผงคุกลักนั้น ลักษณะของพระนั้นก็จะมีความ สวยความงามนะครับ ความมันทีเดียว นี่ก็ดูสภาพด้านหน้าที่แท้จริงนะครับ สภาพด้านหน้าที่แท้จริงนั้น ท่านก็มองเห็นแล้วนะครับว่าพระนั้นสวยจริงๆนะครับ ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน คือพระนั้น ของหลวงปู่ไข่นี้จะหายากทีเดียวนะครับ ก็ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังนี้ยันนี้มองเห็นได้ชัดเจนทีเดียวนะครับ แล้วก็เนื้อของพระที่แท้จริงนั้น ท่านก็พิจารณาได้ เห็นว่าความเก่านะครับ ความเก่า ยันนั้นต้องนูนขึ้น หลังก็ หลังพระต้องอูมอูมเห็นไหมครับ จะมีความสวยความงามทีเดียวนะครับ